เบิ่งครับพี่น้องนี่ บ่าวทิวบ่ได้เก็บเห็ดหน่อยเด้อนี่ นี่ดอกเบิดใหญ่มันเด้อนี่ จนบานแล้ว สองดอกครับผม อุ้ย อ่องตองเลยครับนี่ อ๋อ พี่น้อง งามๆ เลย ดอกนี่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอ้ย เห็ดรังเขียว เขียวๆ เหลืองๆ ป๊าด ขา ครับ ปื๊ด นี่คือดอกธรรมดาครับผม จุ่มนี่ครับพี่น้อง งามแฮง โอ้ย ขาดครับพี่น้อง ดอกนี่ ใหญ่กว่าหมู่แล้วครับมื้อนี้ โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับ บ่าวทิวสิพามาหาเห็ดครับมื้อนี้ พิกัดกับพิกัดป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับผม พร้อมแล้วก็ไปเลาะเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้เห็ดหยังแหน่ครับผม ไป แหลกแหกหมานครับผม จุ่มๆ เลย เห็ดแดงกอ นี่ โอ้ย กำลังงามๆ เลยครับพี่น้อง เห็ดช่วงนี้ นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ สองจูมงามๆ เลยหลีออก โอ้ย แดงอ่องตองอีกแล้ว พี่น้อง บ่แม่นว่าเก็บเห็ดหน่อยเด้อครับนี่ เห็ดมันบ่มีหนามครับ มันเป็นเห็ดยามหนาว ดอกบ่ใหญ่ เป็นคือเห็ดแขะไปนี่ นี่ เริ่มใหญ่แฮงแล้วนี่ มีแต่รุ่นนี้ครับพี่น้อง กำลังเห็นแต่รุ่นนี้เลยมื้อนี้ นี่ จุ่มๆ ครับ พี่น้อง เห็ดผึ้งแดงบานครับผม ผึ้งแดงข้าม เปิด ออกจนร้อยบานแล้ว เบิ่งครับพี่น้องนี่ บ่าวทิวบ่ได้เก็บเห็ดหน่อยเด้อนี่ นี่ดอกเบิดใหญ่มันเด้อนี่ จนบานแล้ว แต่ว่ารสชาติหวานครับผม เห็ดแข็งบ่เน่าบ่หยังนี่ เห็ดหน้าหนาวครับ สองดอกครับผม อุ้ย อ่องตองเลยครับนี่ อุ้ย นี่ นี่ จุ่มหนึ่ง หน้าแหล่ครับผม หาเลาะเบิ่งป่าแห้งๆ โอ้ย งามเนาะ บานผัดบานแข็งครับผม โอ้ย นี่ออกเป็นหมู่ครับผม ช่วงนี้ นี่ออกเป็นหม่องเป็นหม่อง นำความชื้นของไตใบตองครับ โอ้ย แดงอองตองเลยครับผม อ๋อ ฮ่มใดมีฮอยเขี่ยฮ่มนั่นต้องมีเห็ดครับผม หาเล็มเบิ่งดีๆ เผื่อมันเหลือเขา เป็นจูมเลย อ๋อ พี่น้อง งามๆ เลย นี่ อุปุอุปุ ขาจนแตกครับผม มันแห้ง อุ้ย งามแฮงเบิ่งครับ เอาเปาะแอะแปะอยู่ เบิ่งพี่น้องครับ แต่ว่าเห็ดช่วงนี้ดอกน้อยแต่หวานหวานเด้อครับผมนี่ นี่ดอกเห็ดตัวนี้ ดินก็แห้งแห้งบาดนี้ คันได้แห้งแล้วแห้งเลยเนาะ โอ้ย โอ้ นั่นเห็ดคือกันเด้นี่ นี่ นี่ แห้งจนขึ้นบ่ได้ครับผมนี่ มันสิเหี่ยวถิ่มแล้วนี่เบิ่ง เห็ดแดงกอเลยครับ ดอกนี่ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ โอ้ย โอ้ย จะแตกเหือบครับผม เบิ่ง ป๊าด พุ้น <laughs> ว่ามันอีหยังเนาะ ดอกบักใหญ่หนึ่งดอกนี่ โอ้ เห็ดรังเขียว เขียวๆ เหลืองๆ ป๊าด ขา ขาก็บ่ธรรมดาครับนี่ ผมนี่แมงเจาะ ดอกหนึ่งครับ แดงอองตองเลย หม่องใดดินซุ่มก็สิดอกสีแดงๆ แน่ครับผม
ดอกนะ
แฮะ นี่ กำลังขึ้นมาใหม่ก็มี แต่ว่าเห็ดมันดอกบ่ใหญ่ครับช่วงนี้ บ่มีน้ำครับพี่น้อง สิบานแล้วเด้นี่ บ่ได้ว่าโพดเด้นี่ เบิ่งครับ มันบานแพะๆ ออกแล้ว จุ่มใหญ่ๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง จุ่มใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งหมู่เขาดอกน้อยๆ เบิ่ง ที่ของเพิ่นนี่ อุ้ย ใหญ่ ปื๊ด นี่คือดอกธรรมดาครับผม โอ้ย ใหญ่เนาะ อันนี้ซุ่มเนี่ยมันเป็นเห็ดแคะบาดนี้ เบิ่งแต่ละดอกเนาะ น้อยๆ แน่ๆ นี่ครับ ไปตา เอ้า มันคือเหี่ยวฮะ คนเหยียบบ่จักครับผมนี่ โอ้ย เอาไปแกงก่อน เสียดาย นี่ จูมงามครับผม จูมนี่จูมน้อย เห็ดมันหุ่มเดียวกัน มันยังดอกบ่ส่ำกันครับพี่น้อง แล้วแต่ความชื้นของแต่ละหม่องใบตองเนาะ นี่ ครับ สวยๆ เลย นี่ดอกบานเด้นี่ครับผม เนี่ย เทียบกับดอกจูม บ่สู้ฮอดดอกจูมครับ โอ้ จูมงามขนาดเนาะ จูมนี่ครับพี่น้อง งามแฮง โอ้ย ขากะชมพูครับผม ดอกกะชมพูนี่ งามขนาดครับ ขาวดินครับผม แข็งดีเด้อครับยามนี้ อ๋อ ครับพี่น้อง ดินก็แห้งๆ ครับ ดอกใหญ่ขนาดดอกนี้ งามแฮง ป๊าดครับพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่แล้วครับมื้อนี้ โอ้ย ขนาดบานแล้วยังแข็งอยู่ครับ เบิ่ง บ่เน่าเลย นี่ครับ สองจูมงามๆ เลย นี่ อองตอง บานคือกันครับผม ขาใหญ่แฮง เห็ดเผิ้งเขาแคนครับ นี่บานแล้ว บานแข็งครับผม ป๊าดพี่น้อง โอ้ย บานแล้วครับผม อู้ อย่างใหญ่เลย โอ้ย เธอเห็นแล้วบ่ดอกนี่ นี่ครับผม <laughs> ว่าเป็นขี้ โอ้ย นี่ เสื้อเห็ดสิอยู่นี่หลายขนาดได้บัดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อปีหน้าครับ <laughs> กองออยอยู่ เห็ดแดงด่างครับผม ด่างเขียวครับ ป๊าด ขาใหญ่ๆ เลย เห็ดเผิ้งแต้ครับผม เห็ดแดงนาแดงซ้ำครับ ได้เต็มกะต่าแล้วมื้อนี้ โอ้ พี่น้องครับ มันใหญ่กว่าเห็ดแดงกอพุ้นเด้นี่ <laughs> เห็ดขาวดินครับผม อุ้ย ดอกแข็งดีขนาด แกงแซ่บคือกันครับผม ออกนำใบตองแห้งๆ เนาะ เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดรวมแล้วครับ ว่าสิหาเอาพอแกงเนาะ มันก็ได้เต็มกะต่าเลยล่ะครับ ข้างล่างก็เป็นอันนี้ครับ เห็ดรวมทั่วไปครับ ข้างเทิงจะเป็นเห็ดแดงกอ มีแต่ดอกจุ่มๆ งามๆ ครับผม หมานขนาดเนาะมื้อนี้ เห็ดแห้งๆ ครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ